กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในรายการ Teens Update ค่ะคุณผู้ฟัง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ สวทสงขลาค่ะ ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเราจะได้เห็นภารกิจของท่านนายกเนี่ยอยู่บ่อยครั้งเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ท่านทำงานแบบว่าไม่พักเลยนะคะ ล่าสุดค่ะต้องบอกว่านางสาวแพทองธารชินวัตรท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ ท่านได้เปิดงาน Ignite Thailand ในหัวข้อ Invest in Endless Opportunities โอกาสการลงทุนไร้ขีดจำกัดในประเทศไทย โดยท่านนายกได้เน้นย้ำค่ะ ถึงเรื่องราวของนโยบายส่งเสริมการลงทุนของรัฐบาล ที่จะช่วยผลักดันให้มูลค่าการลงทุนในช่วง หก เดือนที่ผ่านมานั้น ทะลุ หนึ่งจุดหนึ่งสาม ล้านล้านบาท ซึ่งถือว่าสูงสุดในรอบ สิบ ปีเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ฟังท่านนายกนั้นมุ่งมั่นเปลี่ยนความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลกให้เป็นโอกาสของประเทศไทยค่ะ โดยการดึงดูดนักลงทุนจากทั่วโลกนี่แหละให้เข้ามาลงทุนในประเทศเรา พร้อมเดินหน้าพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทั้งเรื่องของรถไฟความเร็วสูง รถไฟรางคู่ การขยายสนามบิน และก็โครงสร้างแลนด์บริดจ์ให้ไทยนั้นกลายเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์ของภูมิภาค รัฐบาลยังให้ความสำคัญกับการพัฒนาอุตสาหกรรมอนาคตค่ะ อย่างเช่น Data Center โดยเขาตั้งเป้าจะผลิตบุคลากรด้านดิจิทัลกว่า แปดหมื่น คน เพื่อจะรองรับการเติบโตของเศรษฐกิจดิจิทัลค่ะ ส่วนด้านของการท่องเที่ยวแน่นอนละรัฐบาลก็เดินหน้าผลักดันการท่องเที่ยวเชิงประสบการณ์ค่ะ เพื่อจะดึงดูดนักท่องเที่ยวคุณภาพและกระจายรายได้ไปยังเมืองรอง โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะจัดเต็มตลอดเดือนเมษายนด้วยความสำเร็จด้านการลงทุนที่เกิดขึ้นนี้เป็นผลมาจากความร่วมมือของทุกภาคส่วนค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งต้องบอกว่าทางรัฐบาลก็พร้อมจะเดินหน้าส่งเสริมการลงทุนอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนและขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้เติบโตอย่างยั่งยืนและมั่นคงค่ะคุณผู้ฟัง เดี๋ยวเราพักกันอีกสักช่วงนึงค่ะ ช่วงหน้ามาพูดถึงเรื่องราวของการท่องเที่ยวกันบ้าง ล่าสุดเนี่ยยอดการจองโรงแรมในหาดใหญ่ ช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยต้องบอกว่าพุ่งทะลุเพดานไปแล้วคุณผู้ฟัง แน่นอนว่าปีนี้สงกรานต์จัดใหญ่จัดเต็มแน่นอน ติดตามรายละเอียดกันได้ช่วงหน้าค่ะ